Yes yes
对对对。
พ่อใครทำ
เอาเลยครับไป
แล้วก็หมุนนะ
微信收款15元。
แล้วนั่นเหรียญ
อ๋อเขาต้องไปอบก่อน
นี่ไง
เออเขาใส่หม่าล่าด้วยใช่ไหม ต้องยึดใช่ไหม
ไม่คือ
ไม่รู้เขาหยิบตรงไหนอ่ะน่าจะ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
มันมีจะไก่ เขาเรียกอะไร
เขาเรียกอะไร เขาเรียกทางนี้เขา บ้านๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขารู้อะไรแกะ
แกะมั้งมันมีแกะด้วยอ่ะ แพะแกะแกะ แต่เนี้ยมันคือ มันคือ
มันคืออะไร
มันคือ หมู
ด้วยธูปเหรอ
แป้ง
หมูย่าง
หมูย่างไหม
ทานสเลดดู
หมูย่าง
来看一下这什么串啊？羊肉、牛肉、五花肉都有啊。
หมูย่างไหม
ต้อง
มันคือหมูย่างไหม
เนื้อแพะ
เนื้อแพะเนื้อแกะ ลองชิมดิ
ตกลงเขานัดที่ไหน
ไม่ใช้อย่างนี้นะครับ กำลังจะเดินออกมา
จริงๆเนี่ย เขาบอกว่าอย่างนี้นี่เขาบอกว่าพร้อมกันที่รถนะ
จริงเหรอ
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งที่รถทุ่มหนึ่งใช่ไหมทุ่มหนึ่งที่รถ
ที่นี่
ทุ่มหนึ่ง อ๋อ ครับทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งตรงนี้ทุ่มหนึ่ง
รถ พอดี
แต่น่าจะย่างมาบ้างแล้ว
ย่างแล้ว ย่างบ้างแล้ว
ถ้าไทยก็แป๊บเดียว
สรุปคือ
ของเรา
นี่ไงใช่อ๋อเดี๋ยวเราเลือกเป็น หมู
เราเลือกเป็นหมู 6 นาที
แต่มันก็ใกล้แล้วนะ
ไปใกล้ๆอาจจะได้อุ่น
แต่เจ้าต้นแบบเขาคือเนื้อแพะแต่เนื้อหมูไม่ต้องไม่นานไม่นาน
ใช่เดี๋ยวไม่กล้ากิน เอาเนื้อหมูก็พอแล้ว
นี่พี่จ๊อกเขารอทีมงานอยู่เนี่ย
ได้ยังวะ
เนี่ย
บ้าทำแต่
อันแรกที่เราต้องซื้อกินก่อนนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาป่ะเอาหนมหมูวะ
ก็ไม่รู้
เขาบอกใกล้แล้ว
บาเจีย来看一下吃什么串啊？
ต้องบอกเขาก่อนนะ
牛肉、羊肉、五花肉都有啊。มาต้นสติ๊กคือที่อะไรวะ
อืม
ไอ้เข้มเพิ่งรู้อยู่เพราะ
อืม
ไม่นานนะ
คืออะไรวะ แปลกัน แป๊บนึง
คอหมูวะมึงสะกดผิดแล้วเปรี้ยว
ที่อะไรวะ จริงขอแช่งที่อะไรวะ
อ๋อเป็นเหมือนหม่าล่า
อืมเดี๋ยวใครมาล่าครับ
ไม่หมาล่าแต่เราเผ็ดน้อย
ไก่เปรี้ยวปลอดภัยสุด
ได้นี่
เอารับ
โน
อ้าว
ยังเหรออ๋อ
พี่ยังไม่เสร็จอีกอะ
อ๋อเขามีอีกรอบหนึ่งเหรอ
ยังไม่เข้าเนื้อ
ยังไม่เข้าเนื้อ
ออกทีมไม่ได้ครับตอน
เนี่ย
เปรี้ยวไม่แดกแล้วคะ
นี้
มันคืออะไรวะ
จะไปแล้วจะไปแล้ว
เนื้อเหี้ยอะไรเนี่ย มันคือเนื้ออะไร
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
จริงๆมัน มันมีเนื้อแกะ
มันเป็นเนื้อแพะเนื้อแกะ
แล้วก็เนื้อไก่
อ๋อข้างบนแกะใช่ไหม
เนื้อหมู เนื้อหมู
ของพี่เรียกหมู
ข้างบนแกะ
เป็นชื่อเรียกเฉยๆ
เออใช่
มีเนื้อมีมด
ไก่ก็มี
เนี่ย
หมูก็มีฮะ
แค่เนี่ย
skewer เนี่ย
มัตตันมัตตันเนี่ยอะไรอ่ะ
แกะไงมึงไม่เห็นอ่ะลูกเขามีแกะอยู่
แล้วชาชีสอะ
แกะแน่นอน
แกะถ้า
เขาใส่ถุงไว้บอก
หนวดหมึกดีกว่า
เออหมึกแน่นอนกว่าใช่ปะ
โอ้นาน
อืม
พ่อถ่ายมากี่นาทีแล้วครับ
เมื่อกี้ถ่ายไป3แล้วก็เบรกก่อนมาถ่ายอีก1 นาทีอะรวมแล้วใช้เวลาย่างประมาณ5
5 นาที
นาทีอะ 2 5 นาที
มาม่าเราอาจจะกินหมด
5 นาทีอะ5 นาทีอะ
ถ้าเผ็ดทำไงครับ
ก็ใส่ถุงไปไงเราถุงไปกินกับเบียร์ดีกว่า
นี่แม่มีถุงอยู่
ฟึบ นี่
ทำแบบ
ตัดนี่ไงเรียบร้อย
รับเลยโดนรับเลยไปเลยทีเนี้ย
เรียบร้อย แล้วมี
ชิมเลยไหม
แพ็คอะไรแพ็คไว้เลย
ระวังร้อนนะแต่อร่อยร้านนี้อร่อยสุด
อ่า เอาเหรอว้าว
แต่ระวังร้อน
ใครสุด